ทีนี้ผมก็ต้องถามดรดรส่งออกไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับ
แล้วส่งออกไปที่ใหญ่ๆด้วยนะ supply chain supply chain ก็ใหญ่ๆนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ต้องถามดรว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อดรมีวิธีการรุกตลาดหรือว่าออกไปสู่ตลาดข้างนอกยังไงฮะ แล้วมันมีคู่แข่งอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าฮะ
คือคู่แข่งเอาเอาคู่แข่งก่อนคู่แข่งที่เป็น
ธุรกิจนี้
independent เนี่ยนะที่เป็น independent เนี่ยมันไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ทีนี้จุดที่เราจะทำให้เรามีสภาสสถานะที่น่าสนใจสำหรับลูกค้าเนี่ยก็คือหนึ่งเราพยายามที่จะมีสินค้าหลากหลาย
ครับ
ที่ให้ตามความต้องการของตลาดให้มันมีได้ครบตามนั้นนะครับอันที่สองก็คือความแม่นยำในการส่งหมายถึงว่าคือคือพวกพวกที่ที่เป็น
อ่า
chain store เนี่ยเขาเขาใช้เลนทุกวันนะ
ครับ
นะฮะมีต้องมีการใช้ทุกวันเพราะฉะนั้นสต็อกเนี่ยมีการควบคุมการบริหารปกติแล้วก็เขาก็พยายามจะบริหารสต็อกไม่ให้มันมีเยอะ
เออ อ่ะ มีเยอะมันก็จมทุนของเขาเขาเออ
มันก็จมทุนใช่ไหม ไม่ให้มีเยอะแต่ว่าเมื่อใช้ต้องเติม
ครับ
ต้องเติมแล้วเติมในเวลาด้วย
ครับ
นะฮะให้ทันให้ให้ตามเวลาด้วยเพราะฉะนั้น schedule ในการจัดส่งของเราเนี่ยจะต้องค่อนข้างจะแม่นยำและก็นิ่ง
อ๋อ
นะครับไอ้อันที่สามก็คือคุณภาพของสินค้าแต่ละชิ้น
ครับ
นะคุณภาพของสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะต้องมีความมันต้องได้ตามมาตรฐานของของของการควบคุมเนี่ยแล้วก็อยู่ใน tolerance ที่ที่ยอมให้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี
อือฮึ
คิว ซี ไปถึง คิว เอ ตรวจสอบคุณภาพอยู่เป็นขั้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 นก่อนที่ของจะออกไปจากจากโรงงาน
ครับ ครับผม
นะครับของพวกนี้ที่ที่ถ้าเราสามารถจัดทำได้เป็นเป็นเป็นระบบแล้วเนี่ยลูกค้าจะให้ความเชื่อถือถ้าว่าให้ความเชื่อถือเนี่ยปกติลูกค้าเขาจะสั่งสินค้าในลักษณะที่เป็นระยะยาว
อืม ครับ
นะฮะเราจะมีการพูดคุยกันเป็นปีๆข้าม
อือฮึ
ปีต่อปี
โอ้
นะฮะ
เอ๊ะ ทุกวันนี้ลูกค้านี่สั่งด็อกเตอร์นี่มายาวนานที่สุดนี่ประมาณสักกี่ปีฮะ
หมายถึงที่เป็นลูกลูกค้าขายกันเหรอ
อ่า ค้าขายกันเพราะว่า <laughs> ยาวมาก
ที่ค้าขายกันก็ยี่สิบ ยี่สิบปีขึ้นไปก็มีหลายเจ้า
โอ้โห
นะครับสิบ สิบกว่าปีก็มีหลายเจ้า
โอ้โหครับ
นะครับ มันก็ ซื้อขายซื้อขายกันมาตั้งแต่เล็กจนมากเพิ่มมากขึ้นลูกค้าเขาก็เติบโต
ครับครับ
เราก็เติบโตก็ขยายกันไป
ครับอืมเห็นบอกว่าลูกค้า
นะครับ
หนึ่งในลูกค้าของเราที่เป็นระดับใหญ่ๆก็คือ Silver Saver ด้วย อ๋อ Specsavers ขอโทษนะ
Specsavers Specsavers ซึ่งเป็น chain store ของอังกฤษที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษ
ครับ
นะครับเขามีร้านค้าอยู่ประมาณ พันกว่าร้าน ค้าทุกวันนี้นะฮะแล้วก็มีเป้าหมายที่จะเพิ่มเป็น สองพัน ร้านค้า
ครับ
นะครับ Market Share ใน ตลาดประเทศอังกฤษเขาใหญ่ที่สุดในนั้น แล้วก็มี ร้านเขาขยายขยาย chain store มาทางยุโรปเหนือ เช่น
อ่าฮะ
นอร์เวย์สวีเดน ฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เมื่อสองปีที่แล้วก็มาขยาย ตลาดที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
ครับอืม
นะครับ
เห็นเขาเข้ามาถือหุ้นเราด้วยมันเป็นมาเป็นไปไงฮะ
คือเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ chain store เนี่ยเขาห่วงอย่างหนึ่งเรื่องซัพพลายเออร์
ครับครับ
ซัพพลายเออร์ถ้าหากว่า ไม่มีความแข็งแรงหรือไม่มีความแน่นิ่งนิ่งนิ่งเนี่ยเขาจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีก็เรียกว่า safety มี safety เป็นเป็นเป็นการบริหารความเสี่ยง เอางี้ดีกว่า
อ่า
บริหารความเสี่ยงคือจะต้องมีซัพพลายเออร์มากกว่าหนึ่งแห่ง แล้วก็มาคอย หนุนกัน
ครับครับ
ถ้าหากว่าเกิดแห่งหนึ่งแห่งใดมีปัญหาขึ้นมาอีกแห่งหนึ่งยังพอจะ cover ได้
เออ
อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเขาถ้าบอกเขาซื้อสินค้าจากบริษัท หรือโรงงานที่เป็น โรงงาน multinational เนี่ย ปกติโรงงานพวกนั้นแล้วเขาจะต้องมีค่าการตลาด ยังมีก็ต้องมีค่า
อืม
กำไรมาตรฐานที่เขาจะต้องควรจะได้อะไรอย่างเงี้ยราคาที่ตั้งไว้มันจะค่อนข้างสูงกว่า
อืมอืมครับ
เพราะว่าเขาเขาไม่ได้ขายให้กับ chain store คนเดียวเนี่ยเขาขายให้กับร้านแว่นตาทุกๆร้าน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกเขาขายตรงนี้ถูกกว่าไปขายตรงนั้นแพงกว่าขายไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
มันเกิดความความไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นธรรมในการค้าอยู่แล้วเขาเขาเขาเปลี่ยนราคาให้มันถูกลงมาไม่ได้สำหรับจำนวน
ครับครับ
การซื้อเยอะๆเขาเขาลดราคาได้ในในเป็นเป็น
แล้ว
quantity discount หมายความว่าถ้าว่าซื้อถึงจำนวนนี้ลดแค่นี้เปอร์เซ็นต์อะไรได้แค่นั้นเองมากกว่านั้นคงไม่ได้
ครับครับครับ อ่า
แต่ว่าในขณะที่โรงงานที่เป็น independent
อ่า
lens caster ของเราอย่างเราเนี่ยนะฮะเราไม่ไม่ต้องบวกค่าการตลาด
ครับ
ในการทำเราต้องไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำการตลาด
อ่า
แล้วก็ไม่ได้บวกเข้าไปใน ไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือไม่มีการเพิ่ม
ครับ
เข้าไปในมูลค่าของของสินค้าก็ถูกกว่า
ก็ถูกกว่าหน่อยนึง อ๋อ
ถูกกว่าใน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  ในการที่เขาจะไปหาซื้อมาจาก international หรือ multinational company
ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็กลัวว่าเอ้ยถ้าว่าอยู่ดีๆสักวันหนึ่งพวกบริษัทใหญ่เขาสนใจจะมาซื้อหรือหรือหรือเทคโอเวอร์ของเราไปเลยเนี่ย
อ๋อ เขาก็แย่สิ
เขาก็จบเลยเลยเขาก็ต้องไป
เออ <chuckles> ครับ
ก็ต้องไปพึ่งบริษัทพวกนั้นอีกอ่ะ
อืม
มันต้องกลับไปที่โน่นเพราะฉะนั้นการที่เขามาซื้อหุ้นของ ที โอ จี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อเพื่อต้องการที่จะหนึ่งเป็น partner ในการใช้สินค้าเราเป็นผู้ผลิตเขาเป็นผู้ใช้ต้องมีความ
เชื่อมโยงสัมพันธ์กันครับผม
เชื่อมโยงแล้วกันแล้วก็มีความแน่นอน
ครับ
นะฮะอันที่สองก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาถืออยู่เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะที่จะ object หรือหรือระงับในเวลาที่เราต้องการที่จะขายบริษัทให้กับบริษัทที่สาม
อา อ๋อ <chuckles> ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการซื้อที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุดยี่สิบห้าจุดหนึ่ง
อ๋อ
ก็ต้องการมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นิดหนึ่ง
เพื่อให้มีสิทธิ์มีเสียงหน่อยหนึ่งในบริษัท
ให้มีสิทธิ์ ให้มีสิทธิ์ในการคัดค้านคัดค้านในกรณีที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ต้องการที่จะขายบริษัทให้กับคนอื่นไปเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเราก็ขอเขากลับว่าเราจะต้องมีการซื้อขายของเขาเนี่ยเป็นการสม่ำเสมอ
ครับผม ครับๆ
ซึ่งจริงๆมันแทบจะไม่ต้องไม่ต้องขอเพราะว่าเขาต้องการใช้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
<chuckles> ครับผม
มันก็เป็นลักษณะพึ่งกันไปพึ่งกันมา
อ๋อครับ
อย่างนี้
เห็นบอกว่าเขาตอนนี้สั่งเรานี่มากที่สุดเลยใช่ไหม สัดส่วนเขาเป็นยังไงครับ?
คือเฉลี่ยที่เขาใช้อยู่เขาเขาใช้หลายชนิดนะฮะใช้ทั้งเลนส์ที่เป็น
ครับๆ
basic หรือเป็น mass production
อา
กับทั้งพวกที่เป็นมูลค่าเพิ่ม
พิเศษเนี่ยแหละครับ
นะฮะ ถ้าว่าเป็นพวก basic หรือ mass production เนี่ยเขาใช้เลนส์จากเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใช้ของเขา
ครับๆ
อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้มาจากอีก สองสาม แหล่ง
อืม
นะครับทีนี้เมื่อเขามาถือหุ้นเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเขาก็ต้องการเพิ่มสัดส่วนที่มาซื้อจากเราเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปลดจากที่ที่อันอื่นลง
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นศูนย์นะฮะ
สี่สิบ
ยังไงเขาเขาก็ต้องการมี
สี่สิบนี่ขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอครับโอ้โฮ
นะฮะเขาก็ต้องการมีสองหรือสามซัพพลายเออร์เพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงอยู่ดี
ครับๆ
นะครับ
เขาก็ป้องกันไว้
ต้องการไว้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีแผนงานอย่างนั้นแล้วเราก็ขยายส่วนที่เราทำ mass production
ครับ
ขณะเดียวกันก็ขยายส่วนที่เป็นคือ mass production กำไรมันไม่ได้เยอะมาก
อา
แต่ว่ามีจำนวน
ครับ ๆ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ขยายส่วนที่เป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มนะฮะเพื่อรองรับตลาดบางตลาดโดยเฉพาะของเขาอย่างปัจจุบันนี้เราทำให้เขาที่ตลาดของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์
อือฮึ ครับ
นะครับ
อือฮึ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเลนส์ผลวิเศษทุกคู่เนี่ยเราทำมาจากประเทศไทย
ครับ
ไป
อือฮึ
นะครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวช่วงต้นปีนี่ทางด้านของ Specsavers นี่เขายังสั่งอยู่ไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใช่ไหมครับ
สั่งอยู่ก็พยายามจะเพิ่มขึ้นมา
สัดส่วนของเขา แต่เขาก็พยายามที่จะเพิ่มขึ้นมา
เพิ่ม แต่ว่าเนื่องจากว่าตลาด
ทีนี้ผมถ
ทั่วๆไปในในปีนี้เนี่ย
ครับครับ
ในยุโรปเนี่ยมันค่อนข้างจะตึงตัว นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ เพราะฉะนั้นแผนงานในการขยายงานของเขาเนี่ยก็ชะลอลง
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ มันก็ ทำให้ เป้าหมายที่เราต้องการที่จะเพิ่มจาก สี่สิบเป็นหกสิบ เนี่ยช้ากว่ากำหนดที่เราต้องการ
ครับทีนี้ผมถามนิดนึงถ้าสี่สิบเป็นหกสิบนี่มูลค่าที่มันจะได้มันเยอะไหม หรือยังไงยอดขายที่จะสั่งหรือว่า margin หรือกำไรที่จะได้
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้ mass production เนี่ยนะฮะ mass production เนี่ยเราไม่ได้หวังว่ากำไรจะต้องเยอะแยะหรือมาก
ครับครับ
แต่ว่าอ๋อแน่นอนมันมันเยอะขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นมีมีจำนวนเยอะ
อ่าจำนวนเยอะ
มันมีจำนวนเยอะเพียงแต่ว่า net margin เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะ
ครับครับครับ
นะครับ เวลาเราพูดเราจะมองสุดบรรทัดสุดท้ายทุกทีนะฮะ
<laughs>
net margin
ครับครับ ครับ
net profit margin มันจะเป็นตัวที่จะบอกบ่งบอกถึงสถานะนั่นเองนะครับ
อืม
ทีนี้มันอย่างนี้ ไอ้กำไรที่ได้จาก mass production เนี่ยมันจะมีส่วนในการ cover
ครับ
ค่าใช้จ่ายประจำของของโรงงานที่มีอยู่เป็นประจำเดือนอยู่แล้วอันนี้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวแน่นอนเลย
อืม ครับ
คือโรงงานถ้ามันมีการทำงานมันก็จะมีค่าใช้จ่าย ไอ้ค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost ที่จะต้องจะ
ครับ
ขายมากขายน้อยก็ต้องจ่ายเท่านั้น
อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีการเพิ่ม ไอ้ส่วนที่เป็น mass production เนี่ย เราก็ชอบตรงที่ว่ามันจะสามารถที่จะคุมค่าใช้จ่ายที่เป็น
อ่า
fixed cost ของเราได้ส่วนที่จะทำกำไรเราต้องทำกำไรมาจาก product ที่เป็นมูลค่าเพิ่ม